สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก แล้วก็พี่น้องชาวสิงห์บรรทุกทุกๆท่านนะครับ ทุกท่านทุกๆคนเลย ผมสร้างนึกละเอียดนะครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ มื้อนี้มากับบรรยากาศลมๆหนาวๆนะครับ พาทุกท่านมาเบิ่งร้อยสิบห้านะครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้า อยู่ทางอู่เฮาตอนนี้ก็มีอยู่สามคันนะครับ มีอยู่สามคัน เดี๋ยวสิพาทุกท่านได้เบิ่งทีละคันนะครับ แต่ละคันผมก็ได้ลงไว้ได้ลงได้ถ่าย คลิปได้ถ่ายหยังได้ลงไว้แล้วนะครับก็ มื้อนี้สิพามาเบิ่งคร่าวๆนะครับ คันอยากเบิ่งไอ้ คลิปเต็มกะ จังเข้าไปเบิ่งใน ทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ผมนะครับบ่แม่นหรือว่าสิเป็นทางเพจนะครับ ก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังกันได้นะครับ มาเบิ่งคันแรกนะครับ คันแรกนี่เป็น ร้อยสิบห้า กระบะไม้นะครับ เป็นกระบะไม้คัสซี่ขึ้นโค้ด เอ เอฟ เอ็ม แล้วนะครับ เป็นตัวสั่งลุยนะครับ เป็นตัวสั่งลุย ตัวกระบะไม้นี่นะครับ ตัวกระบะไม้นี่ก็ พร้อมใส่งานนะครับ พร้อมใส่งาน เป็นกระบะไม้พื้นเหล็กนะครับ ปูพื้นเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับ ปูพื้นเหล็กแล้วเรียบร้อย เครื่องดีคัสซี่งามเลยนะครับ สีหัวกะ สภาพสีสันกะ ไปตามอายุการใช้งานนะครับ รถตัวกระบะใหม่นี่ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาทตามสภาพนะครับ เอาไปใส่งานกันนะครับ ขนมันขนอ้อยนะครับ สองแสนสี่หมื่น บาทสำหรับตัวกระบะใหม่นะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ ตัวกลางเป็น ร้อยสิบห้าคือกันนะครับ เป็น พี อาร์ ร้อยสิบห้าแรง ตัวนี้สภาพถือว่าเดิมคักเลยนะครับ เดิมถึงเดิมมากเลยนะครับ เดิมจากห่างเลย นะครับ เป็น กระบะใหม่ เป็นกระบะใหม่เลยนะครับ เป็นกระบะใหม่เลย เป็นคอกเหล็กนะครับ เครื่องดีคัสซี่เทียบเลยนะครับคันนี้ เครื่องดีถึงดีมากเลยนะครับ ผมขับมาจากเชียงใหม่นะครับ ขับมาจากเชียงใหม่เลย คันเครื่องบ่ดีแท้กะ คือสิมาบ่ฮอดนะครับ เครื่องนี้ ถือว่าเด็ดเลยนะครับ คัสซี่กะเดิมๆเลยนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับตัวกลางนี่ ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นบาทนะครับสองแสนแปดหมื่นบาท สภาพนี้นะครับพร้อมใช้งาน เอาไปค้นกันให้จูใจเลยนะครับ ร้อยสิบห้าปีสามเจ็ดนะครับปีสามเจ็ด ส่วนตัว สุดท้ายนะครับตัวขอบนี่ สำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่ทุนหน่อยนะครับ เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแท้นะครับ เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแท้ เป็นเกียร์เง่านะครับเป็นเกียร์เง่า เครื่องดีคัสซี่งาม ยกหัวได้เลย ยกหัวได้นะครับคันนี้ ตัวนี้ปีสามสามนะครับปีสามสาม เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรง ตัวแท้นะครับ เป็นเกียร์เง่า ตัวนี้ ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงรถห่างนะครับเกียร์เง่า หนึ่งร้อยสิบห้า ทางอูเฮามีอยู่สามคันนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่อยากเบิ่งรูปหรือว่าที่เบิ่งคลิปเต็มก็ เข้าไปเบิ่งนะครับทาง YouTube ทางเพจ หรือว่าที่เป็นทาง Facebook ผมนะครับ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังกันได้นะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรง เหลืออยู่สามคันนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ฝากไว้น้ำแน่นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าสิเป็นทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับซื้อขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ด พร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ สวัสดีครับ